แถมเยอะอยู่เด้ แพงแพงไม่อยาก ตำหอยแครง เวลาได้ แซ่บนัว
หอมนัว
นัว แซ่บจั่ว
กรอบอ่ะ
หมดแล้วเนี่ยสองลูกสุดท้าย
นี่ตู้เย็นแล้วผงนัว ใส่ได้แซ่บหลาย
อืม อืม
หอมนัว
อืม
จวดเลย อืมหอมนัว
การแบบกระแทกคำใน คำแรกของทุกประโยค อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ควรปรับปรุงแต่ว่าในเรื่องเทคนิคการ
โอ้
นี่ครับโอ้โหแข้งนี้ครับ เตะเข้าท่อนแขนครับ นี่หัวแขนครับ รับครับแม่แล้วก็ไม่ไหว